มาทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น mod ผี อี พี หนึ่ง เล่น mod ผีกันนะฮะ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์หลักผมฮะ
ไง
ฮะ นั่งทำคลิปอยู่ครับ ทำคลิปอยู่ mod ผีเปิดเปิดไมค์ด้วย รอรถไปมันเชิด
นู่นไงม้านู่นนะไกลจะมืดนะ เขาจะ ไปนู่นเหมือนบอกไป
รอไปเรื่อย เข้าเอง
จริงจริง
อร่อยไหมเล่า
อร่อยเหาะ นี่นี่ผมจะผมจะมังกรด้วย แล้วนี่คือฟาร์มผม ตรงนี้คือเหมือง นี่คือฟาร์มอาจจะทุเรศหน่อยนะฟาร์มอะ ส่วนตรงนี้คือเหมืองที่ผมมาขุดหินกันนะ ซึ่งตรงนี้ monster เราไม่สามารถเกิดได้ แค่หนึ่งบล็อกเองเกิดได้ไงวะ มา ขึ้นไปข้างบนไปล่าท้าผีต่อ ไอ้นี่มันไม่ยุบ ขุดทุบใหม่ จบ ฮะ มันยัง มันยังไม่เช้าสุดเลย เลยโกง มันไม่มีอะไร มันกระจอก อือหือ คุณนำแหละ คุณหนีเลยเฮีย นะ เอานะ วิ่งมาบ้านผมเนี่ย เฮ้ย ไอ้กากเอ้ย เลือกตัวนะ ผมก็สงสัยเลยว่าเราทำเราคราฟไอ้นี่ได้ปะ เดี๋ยวมาแหละคราฟคราฟได้ คราฟได้เปล่า คราฟได้เปล่า คราฟไม่ได้ อ่ะทุกคนอันนี้ผมขอโกงอะอันนี้ผมขอโกงอะ อันนี้คือแบบผมขอโกงจริงอะ อ่านี่ผมขอโกง command block เอามาทำอะไรไม่รู้ command block อันนี้คือขอโกงจริงนะ มา ทำสองชั้นไม่ง เออเยอะอะ ขอบเว็บอยู่นี่ใช่ปะ ตรงนี้มันมันชอบ เน็ตช้าจังวะ มา คือสาเหตุที่ผมทำอะไรนี้เพราะว่ามันได้ไม่กี่ครั้ง เกือบ ต้องมาต้องเติมชั้นเองอะ ไม่มีไม่มีเพื่อนช่วยมันลำบากจริงเลยหรือว่าจะเรียกเพื่อนดีวะ ไม่เอา ใช้ชีวิตลำบากไปเรื่อยๆไม่มีจุดจบ ชีวิตหนึ่ง เดี๋ยวคุณยายงงกันผีได้แน่นอน แต่ถ้าจะเอาชัวร์นะ สิ่งนี้สามารถกันผีได้ นี่ทุกคนดูดิ อืม สิ่งนี้คือสิ่งที่ ผีน่าจะกลัว เหมือน monster ปกติก็น่าจะกลัวแหละ เพราะว่าใน Minecraft ปกติมันก็กลัวแหละ ยิ่งอันนี้ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ ยิ่งของน่าเกรงขาม อันนี้คือยันบ้านผม มา ใกล้เสร็จแล้ว อืม ตีขอบบ้านใช้เวลาเป็นไปไปเป็นวันเลย สิ่งนี้ผมอยากจะทำมาก แต่ไม่มีโอกาสได้ทำสักที คืออะไรวะลืมไปละ ได้ได้เวลาไปบึ้มแล้ว ผมจะไปบึ้มดีเอ็นกัน ไป พวกเราไปบึ้มดีเอ็นกันนะ ผมผมรู้ว่าดีเอ็นไปทางไหนผมจำได้ มั้ง อาจอาจจะโหลดช้าเลยอะ เฮ้ยทำไมล่ะ ทำไมบ้านถึงมีใช้ Trial Chamber แปลกๆอะ บ้านกูมี Trial Chamber ช้างไม่โหลดเฉย การโหลดช้างของ Bedrock นี่คือแบบโหลดช้ามาก มากๆเลยแบบโคตรช้า ผมจะไปบึ้มดีแหละ นะ ไปทำไม ลงได้เออ ไม่แตกเอ็นเอ็นเอ็นเพิ่มไม่แตก จำได้ว่าตรงไปเรื่อยมันก็จะมีหมู่บ้าน ไอ้นี่ ไม่น่าใช่บ้านนี้ เออ ความจำเต็ม